สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่น Roblox ชื่อว่ารีพีที่น่ากลัวกัน บวกกับผู้หญิง costume มา ที่จริงทำแล้วในเบ อี พี ล่าสุด หลังจากไอ้ที่เราพูดว่าเบอีสนุกไปอะ นั่นแหละ แต่มีคนไม่ชอบเราก็ ยกเลิกนะ น่าจะเป็นคนมาเกรียนมั้ง เราก็เลยมารวมอยู่ที่นี่คนละชุดกันนะ เราแค่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง โอ้แหละ challenge ของเราก็คือถ้าตายแล้วคลิปจะจบเลย โอเค เป็นไงดูกันจะตายไหม จะตายแล้วอย่าตายนะ อืม ไม่น่าจะตายหรอกที่ มันชอบดักแต่คนในลิฟต์เห็นเลย อ่า มันพิการจังเลย เขาจะกินบ้านในตู้เลย เนี่ยฆ่าไปเลย แต่บอกไม่ ฆ่าทิ้งเลยฆ่าทิ้งเลย กระมือหัวแตกเลย ขึ้น challenge กันละ สอง challenge เลย โอ้ no no ไม่ปลอดภัยแต่เราก็ต้องทำ มัน nerf แล้วไง บางตัวก็สามารถขึ้นมาได้ ห้ามตาย แต่กับตอนไม่มีใครฆ่าแล้วได้ ที่จริงเราจะพูดกลางคลิปแต่เราลืมนะ พยายามห้ามตายนะฮะ โชว์กับชมวิวให้ได้ สวัสดี เราไม่กล้าทำเสียงเลยนะกลัวคลิปมันจะ กด โอ้ดังมาก ไอ้ตัวแหกปากโอ้ no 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 พิกกี้อะไรนะ อย่าให้พิกกี้ เย้ชนะโอ้ย นึกว่าจะตายแล้ว รอดแล้ว เราจะชนะ challenge นี้หรือเปล่า challenge นี้ก็คือจบคลิปให้ได้ โดยที่ห้ามตายไม่เป็นนิดเดียว ถ้าตายก็ต้องมาทำใหม่ที่ อะไร อ่าตอนดูโอ้ง่ายมาก ผ่านรูทนี้ได้อย่างอิสระเลยนะ เราต้องออกไปเผชิญหน้าด้วย ไม่งั้นมันจะดูมันจะขี้ขลาดและ challenge นี้มันก็จะง่ายขึ้น ไปด้วยไปด้วยเพื่อน เราจะเข้าร่วม challenge ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่เจออะไรนะ ระวังตายนะเพื่อน ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยเรือ ขอไม่ได้เวียนจัง ง่ายมากเลยจอนดู เพราะจอนโดมันวิ่งช้ามากอะถ้าแบบมีสปินบลื้มสักพักหนึ่งก็ว่าอย่างลูกเล่นจะยากมาก ที่ไม่มีเลยเดินช้าที่สุด เจ๊คนที่จะไปลบหลู่กลางใจ มืดจังวะไม่มีใครว่าไม่มีใครเล่นเพลงเลย มืดโว้ยแสบตาโอเคมีคนเจอแล้ว จะเล่นนี้ว่าไงเออง่ายมาก corner คลิปไปเลยไหม เรียกอัดเกมใน obby อยู่แต่เราไม่รู้ว่าจะได้อัดหรือเปล่า แต่เราไม่อยากอัด ตอน สามสองหนึ่งศูนย์ เสียงเรียกเข้าเหรอเมื่อกี้ No please please no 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 อะไรวะ โอเค รอด โอ้เกือบตาย กิจกรรมสุดเสี่ยงตายครับผม เออทำแอนิเมชันไม่ได้เวียนกัน อ่ะอะไร อะไร อืม นานี้ คือมีขนาดนี้จะไปทำอะไรวะ ไปเลยไม่ไปไม่ไป please no ไม่ไป พวกไม่ไปคือไม่ไป มือระดับ อี พี เลย เราอยู่หน้ารีโพสนะ เย่ง่ายเกิน เฮ้ยมีใครอยู่ข้างนอกข้างนอกคือข้างนอก ผมชื่อยาวๆ แต่อันนี้เล็บเลยด้วย รหัสเก่านะอะไรอะไม่ใช่นั่นมันเป็นสร้อย พอทำถ้วยล่วงอี จี จี อะไร มืด อยู่หน้าลิฟต์ดีกว่า ไม่ใช่ตายอะ โนพีเฮ้ยมัน มันลากมาตายแน่ๆตานี้เชื่อได้เลย S M M M น่าสนใจที่สุด Oh no โอเคเข้ามาแล้ว โอ้ รอดเฉย โอ้โหติดติดจนมิดเลยอ่ะมันอ่ะมันกระแทกเข้ามาใส่เราเต็มเต็มเลยเห็นพิกเซลชัดเจน ไม่ตาย โมกหัวเลย ตาต่อไปจะเป็นอะไรนะ ไปดูกัน ไดโนเสาร์ ก็ออกไปด้านนอกนี่นี่คือสีจำกัน เราต้องออกไปมากกว่านี้อีก เพื่อความแน่ใจ และความ อ้าวตายเฉยเลย ตามมา reset แล้ว โซนิกอะไร ไอเฮโซนิกไอบ้า สามหกสิบองศาไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหน โอ้ my god มืดมาก ไม่เห็นเพื่อนแล้ว ก็ ไป มืดเกิน เลย ยาหัวใจ ยาอะไรจะหิวอ่ะ ไม่รู้สึก โอ้ my god หนีก่อนหนีก่อน กลับลิฟต์กลับลิฟต์กลับลิฟต์ลิฟต์ รออยู่หน้าลิฟต์ก่อนทำไมต้อง reset ด้วย จบคลิปเหรอทำคลิปช่องไว้ก่อน เฮ้ยมันมามันมา จะเข้าลิฟต์ได้ไหม ตัวมันใหญ่เกิน ตายแน่ๆตายนี้ โอ้ fucking god.